วันเกิดของแม่นะครับ่ที่ใจเลยครับดีใจร้องไห้เลยครับออแล้วดีใจแล้วร้องไหไ้ยังวะไอ้กุกียมันแบบนู โอเอคนะค,นนครับน้ำแรกนครับครับเราต้องชัดแบตกระตุ้นแบตช,ชักชักได้ประมาณสักหกถึงแปดชั่วโมงครับผมได้ครับหกถึงแปดชั่วโมงไอพี่ก็ที่ชัดแบตตรงไหนพี่หกถึงแปดชั่วโมงใช่ป่ะไหนเขียตรงไหน,ช,หไหนชันดแบตพีอันนี้อันอนี้ใช่ไหมชัดตรงน,นี้ไวบ้านธรรมดาครับผมครับผมไช่ตั้ง ไม่ต้องดูวันี้เด๋ยวไปถ้าตอนนี้ผมผมจะชาร์จไปเลยนะตอนนี้พี่ชาร์จถึงหกถึงแปดชั่วโมงครับผมครับผมเพราะว่าถ้าไฟเขียวขึ้นไฟต้อไฟเขียวขึ้นถอดออกไม่ย่าเพิ่งถอดนะวันนี้พี่ต้องดูนาฬิกาประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงพี่ค่อยถอดเลยครับผมครับผมถึงอุ้นเลยถ้ามาสหมดโซโมลูกเกดโซโมงค่อยถอดปลั๊กถอดออกใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมใช่วันนี้วันนี้ถ้าวันต่อไปแค่แบตตึ้เตี๋ยครับถอดได้เลยเพราะมันเรื่มต้นแบตวันนี้ ได้ได้ระตุ้นกระตุ้นวันนี้คือกระตุ้นประมาณ6กเจ็ดชั่วโมงใช่ครับเออมันต้องมันต้องสนใจไฟเกียวตรงนี้ไม่ต้องดูนาฬิกาดูนาฬิกาใ่หใชครับม่วโมงไ้ไไปับเครับถ้าข้งต่อไฟมแทบดเต็มกไฟเกลยวึก็ถอดได้เลยใช่ถ้าท em, ี่กำลังชาติอย no so okay. ู okay. ่ม네ันเป็นไฟแดงครับผมาดเต็มินไฟเกียวครับโอเคนะครับครับผมอ้นี้คุณเดี๋ยวเดเวยวผมจ้าให้แกพี่ นั่งรับวปุ๊กันกี่ปีอันนี้มันมีสตเตอร์มันก็ไม่อันนี้ได้เจ้าพ่อ่านเล็กลูกเจ้ากั้มเบกกำ้มเบกไปต้นต้นมาเยอะดีใจนะเขาซื้อแกทุกรางแล้ววันเกิดพ่อเขาทุกทีเลย